สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 20 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ มีด้วยกัน 2 คู่นะฮะ ก็ปรากฏว่าคู่แรกเนี่ยฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านแพ้กับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตไป 1-3 ครับ เกมนี้ทีมเยือนได้ 3 ประตูจากฟิลิปคอสติก อีวานเอนดิก้า และก็อันเดรซินวาครับ ส่วนทีมเจ้าบ้านได้ 1 ประตูปลอบใจจากอีลาสเบบู ส่วนในคู่หนึ่งเนี่ยเลื่อนการแข่งขันครับระหว่างอาร์มิเนียเบเลเฟลกับแวร์เดอร์เบเมนเพราะว่าหิมะตกหนักจนเตะไม่ได้นั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตขยับมาอยู่ที่ 4 ของตารางฮะ หลังจากเก็บเพิ่มเป็น 36 คะแนน ก็ต้องบอกเป็นฟอร์มที่ร้อนแรงมากๆในช่วงหลังเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห ต้องบอกโหดจริง ก็เลยดันให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นร่วงไปอยู่ที่ 5 ครับ แล้วก็ดอร์ทมุนด์ไปอยู่ที่ 6 นั่นแหละ โอ้โห ในขณะที่ฮอฟเฟนไฮม์ก็ยังอยู่ที่ 12 ของตารางเหมือนเดิมครับ แต้มอยู่ที่ 22 คะแนน ส่วนโซนตกชั้นครับ อันดับ 16 บิเลเฟลมี 17 อันดับ 17 ไมล์มี 13 แล้วก็อันดับ 18 ชาลเก้มีอยู่ 8 คะแนน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดก็เป็นเลวานดอฟสกี้ที่ยิงไป 24 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 21 ครับ คืนวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ก็จะมีไลป์ซิกเปิดบ้านเจอกับเอาส์บวก ดึกๆวันเสาร์นะก็จะมีเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเจอไมล์ดอร์ทมุนด์พบฮอฟเฟนไฮม์สตุตการ์ดเล่นกับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลิน เบรเมนจะเจอกับไฟรบวก แล้วก็คู่ดึกอูนิโอนเปิดบ้านเจอกับชาลเก้ส่วนวันอาทิตย์ที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์แฟรงก์เฟิร์ตเจอโคโลนแล้วก็โวกบวกจะเจอกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคแล้วก็คู่สุดท้ายของสัปดาห์จะเป็นเกม Monday Night ต่อเช้าวันอังคารที่ 16 กุมภาพันธ์นะฮะบาเยิร์นจะเล่นในบ้านเจอกับอาร์เมเนียเบเลเฟล